สามใบนี้เป็นใบเมเปิลค่ะทุกคน เมเปิลผักกุ่มที่เรานิยมกินกันจะเป็นใบนี้ สังเกตปลายใบ แหลมเปียบไหม อันนี้เรียกภาษาเยอรมัน Spitzahorn อันนี้เป็นเมเปิลทุ่ง เยอรมันเรียก Feldahorn ส่วนใบนี้เป็นเมเปิลภูเขา Bergahorn เห็นความแตกต่างของใบไหมคะ แต่ละพันธุ์ก็จะมีหลากหลายสีแตกต่างกันออกไป ที่เราเห็นได้ชัด เพราะว่าตาเรามองเห็นหรือไม่ก็เสาะหาก็ว่าไป ก็จะเป็น Spitzahorn สีเขียว สีเขียวแดง เขียวแดง เขียวแดง หรือไม่ก็แดงช้ำก็ว่าไป นี่ก็แดงช้ำ นี่ก็แดงช้ำ เฉพาะพันธุ์เนี่ยค่ะ เท่าที่เห็นมีเยอะเกิน3แล้วก็นิยมกิน นิยมนำเอาไปทำเป็นผักกุ่ม ใบขนาดนี้ยังกินได้ ห่อซูชิได้ อันนี้ก็กินได้กรอบ เท่าที่เห็นมี2พันธุ์คือพันธุ์ก้านเขียว กับพันธุ์ก้านแดง Feldahorn พันธุ์ก้านแดง Feldahorn ส่วน Bergahorn เมเปิลภูเขา ก็เห็นได้สองสี สีเขียว สีเขียวออกแดง เนี่ยค่ะ ความต่างของใบ เห็นชัดเข้าใจง่าย สามอย่างนี้ เอาไปทำเป็นผักกุ่มได้ แต่ที่เคยได้ยินจากข่าวชนิดนี้ถ้าม้ากินแล้วจะตาย เป็นเราก็คงไม่กล้ากินนะ กินสองชนิดนี้กรอบอร่อย เมเปิ้ลปลายแหลมเปี๊ยบ Spitzahorn เมเปิ้ลปลายมน Feldahorn เมเปิ้ลภูเขา จะดูอวบอิ่มสวยยังไงไม่รู้ อธิบายไม่ถูกก็ตามรูปแล้วกัน เมเปิ้ลภูเขา Bergahorn Spitzahorn Feldahorn Bergahorn สามต้นนี้เห็นขึ้นในป่าแถวบ้านเราค่ะ แล้วก็กินได้ทั้งสามชนิด เดี๋ยวจะต้องเดินเข้าไปในป่าอีก ถ้าเจอชนิดอื่นๆอีก เดี๋ยวจะเอามาฝากนะคะ วันนี้รู้จักสามชนิดนี้ไปก่อน สวัสดีจากป่าค่ะ บ๊ายบาย